ผมช็อตที่เกิดจากการยืดผมนะคะ ทุกคนมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วค่ะ สิ่งที่เราทำได้นั่นก็คือการ ตัดค่ะ ตัดทิ้งอย่างเดียวเลยค่ะ แต่ทีเนี้ยเรามาโฟกัสกันว่าเฮ้ยพอเราตัดผมที่ช็อตแล้วอ่ะเราจะมาบำรุงผมที่ยังมีอยู่เนี่ยยังไงให้สุขภาพดีแล้วก็ผมเนี่ยเร่งผมยาวได้เร็วนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูเคล็ดลับการดูแลผมนะคะ กดติดตามช่อง Rabbit mashare ไว้ก่อนนะคะ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งกิ๊งๆไว้ด้วยค่ะ ใครที่กดแล้วไปชมเคล็ดลับกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆของพี่กระต่ายทุกๆคนเลยนะคะ เจอกันในคลิปนี้พี่ต่ายจะมาว่าด้วยเรื่องของเส้นผมค่ะ โดยเฉพาะใครที่ไปยืดผมมาหรือว่าผมผ่านการทำเคมีมาหนักๆ แล้วเกิดปัญหาผมช็อตนะคะ ส่วนใหญ่เวลาที่ผมช็อตก็คือจะช็อตที่ปลายผมใช่ไหมคะ พี่ต่ายจะบอกเลยว่าถ้าผมช็อตแล้วนะคะ ทุกคนฟื้นฟูยังไงบำรุงยังไงมันก็ไม่ดีขึ้น อันนี้คือจะเกิดจากประสบการณ์ที่เราเฮ้ยเราทดลองมาแบบหลายปีมากเลย คือผมช็อตมันก็เหมือนเป็นผมที่มันตายแล้วอะค่ะ นึกออกไหมคือผมที่มันตายไปแล้วอะต่อให้เราจะฟื้นบำรุงดีแค่ไหนเขาก็ไม่กลับมาเป็นเส้นผมที่สวยหรือว่าเส้นผมที่มีสุขภาพดีเหมือนเดิมนะคะ บวกกับเราเคยไปถาม พี่ช่างทำผมนะคะ หลายๆคนเลยก็จะบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าอ๋อถ้าผมช็อตมันบำรุงยังไงก็ไม่ได้ยกเว้นจากการที่แบบเราตัดทิ้งอย่างเดียวเลยนะคะ แต่ทีนี้พี่ต่ายจะบอกว่าถ้าสมมติว่าเราผมยาวแล้วต้องมาตัด ปลายผมที่มันช็อตอาจจะไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ แต่ทีเนี้ยถ้าสมมติว่าเราผมสั้นล่ะ สมมติเราผมสั้นประมาณเท่านี้แล้วผมเรามันก็ช็อตขึ้นไปอีก แล้วเราต้องตัดทิ้งขึ้นไปอีกเนี่ยแหละค่ะมันเกิดปัญหา พี่ต่ายก็เลยจะมาทำคลิปให้ฟังว่า พอผมช็อตตัดผมช็อตทิ้งไปแล้ว แล้วเราจะมาบำรุงผมยังไงให้ผมมันมีสุขภาพดี แล้วก็เร่งผมยาวได้ดีนะคะ คลิปนี้ก็เลยมี item เด็ดๆจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ จะมีสองตัวด้วยกันอันนี้เป็นกระปุกที่ซื้อใหม่ เป็นทรีทเมนต์โลเลนติกนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าตัวนี้ใช้ดีมาก อันนี้เป็นกระปุกใหม่ที่พี่ต่ายเพิ่งซื้อมา 170 บาท เท่านั้นคือปริมาณ 1,000 ml คือกระปุกใหญ่มากๆ คือถูกและใช้ดีจริงๆนะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวซันออนนะคะซันออนเนี่ยมันจะเป็นตัวที่กระตุ้นรากผมทำให้รากผมแข็งแรงนะคะ แล้วก็ช่วยเร่งผมยาวได้แบบดีมาก ฟังนะใครที่ผมสั้นแล้วผมช็อตพี่ต่ายบอกเลยว่าทำใจตัดทิ้งไปเลยค่ะทุกคนเพราะว่ามันฟื้นฟูอะไรไม่ได้แล้วสำหรับผมที่มันช็อตที่มันตายไปแล้วนะคะ แต่ทีเนี้ยเวลาที่เราอาบน้ำสระผมใช่ไหมคะให้เราหมักตัวทรีทเมนต์ของโรเลนติกตัวนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยหมักไปเลยก็คือเวลาหมักพี่ต่ายแนะนำให้หมักเป็นหมักเย็นก็คือว่า ชโลมให้ทั่วหนังศีรษะเลย พอเราชโลมให้ทั่วหนังศีรษะเสร็จแล้ว ให้เราเอาหมวกคลุมผมเนี่ยคลุมไว้เลยค่ะ คลุมผมไว้เลย แล้วก็ไปทำนู่นนี่นั่นทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยมาล้างออกนะคะ อันนี้จะเป็นวิธีการหมักเย็น ซึ่งเวลาที่เราหมักผมเป็นประจำเนี่ย ผมจะสุขภาพดี ผมจะนุ่มลื่น แล้วผมก็จะดูมีน้ำหนักนะคะ แล้วทีเนี้ยพอเราอาบน้ำสระผมอะไรเรียบร้อยแล้ว ผมหมาดๆผมแห้งก็ได้ ผมหมาดก็ได้ ให้ทุกคนใช้ซันออนนะคะ ตัวซันออนเนี่ยเวลาที่เราใช้ก็คือหยดใส่หนังศีรษะ แล้วก็ใช้อุ้งมือเราเนี่ยนวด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 ไปเลยค่ะ ตัวซันออนจะเป็นตัวที่กระตุ้นรากผมทำให้เส้นผมแข็งแรงนะคะ เร่งผมยาวได้แบบเห็นผลได้แบบดีมากทุกคน คือเนี่ยพี่ต่ายทำสีผมใช่ไหม และเวลาที่พี่ต่ายคือทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่ พอเราตัดสั้นแล้วก็อยากผมยาวใช่ไหม ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่ เนี่ยพอใช้ซันออนทุกคนดูโคนผมพี่ต่าย ให้ดูโคนผมพี่ต่ายคือแบบ ไม่ถึงเดือนน่ะ ไม่ถึงเดือนทุกคนคือผมเกิดใหม่ผมสีดำๆคือยาวไวมากๆเลยนะคะ แนะนำเลยใครที่มีผมช็อตตัดทิ้งเลยค่ะ ตัดทิ้งแบบที่ไม่ต้องเสียดายเลย แล้วเรามาบำรุงผมที่ไม่ได้ช็อตให้เขามีสุขภาพดี แล้วก็ทำให้เขาแบบเร่งการเจริญเติบโตของเส้นผมได้ดีนะคะ ใช้คู่กันไปเลย ซึ่งไอตัวโรเลนติกเนี่ยมีขายตามร้านอะทั้งโรเลนติกแล้วก็ซันออนนะคะเขามีขายตามร้าน beauty ทั่วไปเลยค่ะ แต่ในเซเว่นไม่มีนะ ในเซเว่นไม่มีแต่ถ้าร้าน beauty shop ทั่วไปอะค่ะ ทุกคนจะมีขายทุกคนไปดูเลยอะคลิปนี้พี่ต่ายไปแล้วนะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับสาวๆ คนไหนที่รักสุขภาพเส้นผมนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า มีอะไรดีๆ เดี๋ยวพี่ต่ายจะมาทำคลิปบอกต่ออีกเช่นเคยคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย